สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า คลิปนี้จะเป็นคลิปอะไรใช่ไหม เพราะว่าอัปเดตเราก็เพิ่งอัปเดตไปแล้ว คลิปนี้ครับ จะเป็นคลิปที่ผมจะมาทำ hoverboard 3ลูกไฟนะครับ คือตอนเนี้ย บอร์ดที่ผมใช้อยู่จะเป็นบอร์ด2ไฟใช่ไหมเป็นบอร์ดที่ต้องเติมมาด้วยบอร์ดนี้ ก็เห็นหลายๆคนก็น่าจะได้ไปแล้วแหละไอ้บอร์ด3ไฟอะแต่ว่า คลิปนี้ สำหรับคนที่ยังไม่รู้จริงๆนะยังสำหรับคนที่ยังไม่รู้จริงๆเดี๋ยวผมจะพาไปทำนะฮะ แต่ว่าเงื่อนไขแรกเลยคือเราต้องมาที่เขาเรียกว่าอะไรอะ The Void เราต้องมาที่ The Void ก่อน แล้วเงื่อนไขที่2นะครับเราต้องมี เจ้าแต้ม Mastery ตรงนี้มากกว่า 25% นะครับก็คือ เราต้อง เปิดไข่ อันแรกเนี้ยเปิดไข่ธรรมดานะครับอันที่2นี้กดฉายาอันที่3เป็น ได้ถุงจากการ ตีกล่องตีอะไรพวกนั้นแหละ อันที่4นะฮะจะเป็นได้กิฟต์จากการน่าจะต้องได้จากตีเหมือนกันนะแต่ว่ากิฟต์เนี่ยจะออกยากกว่าถุงนะครับ แล้วก็ Golden Egg นี่จะเป็น เปิดไข่ทองเปิดไข่ทองอันนี้เป็นเปิดไข่ทองนะครับ แล้วก็ Chest Mastery อันนี้จะเป็นเราทำลายกล่องแล้วก็มีทำลายเหรียญทำลายอันนี้ก็กล่องเหมือนกันแต่ว่าน่าจะเป็นกล่องที่ไม่ใช่สมบัติอันนี้กล่องสมบัติครับอันนี้กล่องเฉยๆนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นทำลายเซฟแล้วก็อันนี้เป็น อันนี้ก็ได้บอร์ดเหมือนกันนะครับทุกคนแต่ว่าต้องถึงเลเวล99เลย น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอัพตัวปะอัพตัว อันนี้ก็จะเป็นอัพตัวได้ Dark Matter นะฮะ Dark Matter คือตัวที่ระดับสีชมพูหรือว่า ระดับที่มันสูงที่สุดของ เกมนี้นะฮะ ประมาณนี้อันต่อไปเป็นตี diamond แล้วก็มี Enchant ก็คือ Re-Option ด้านล่างของเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงเรานะฮะ แล้วอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแล้วก็อันสุดท้ายเป็น Fusion เจ้าตัวสัตว์เลี้ยงนะฮะ โอเคน่าจะครบแล้ววิธีที่จะทำให้ Mastery ของเราเพิ่มขึ้นนะครับ พอเราเกิน 25% เมื่อไหร่ปุ๊บ เราก็จะเข้าไปที่ Hardcore Mode ได้นะครับประตูตรงนี้ก็จะเปิดได้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ Hardcore Mode กันโอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าของเจ้าตัว Hardcore Mode แล้วนะแต่ว่า ผมมีอีกข้อหนึ่งที่ยังไม่ได้บอก อีกข้อหนึ่งที่ ยังไม่ได้บอกก็คือสัตว์เลี้ยงธรรมดาไม่สามารถที่จะเอามาตีใน Hardcore Mode ได้นะครับมันตีได้แหละแต่มันจะค่อนข้าง damage น้อยนะครับ ก็คือ ใน Hardcore Mode เราต้องเน้นตัวละครที่ ขึ้นต้นเขาว่าเนี่ย HC แล้วก็มีดาวนะหรือว่าเป็น Hardcore แล้วค่าพลังมันก็จะเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาปกติ ด้วยความที่ว่ามันหายากกว่านะ แล้วเดี๋ยวผมจะลองตีให้ทุกคนดูก่อนนะว่าถ้าเอาสัตว์เลี้ยงธรรมดามาตีตัวสีเขียวนะมังกรเขียวผมมี2ตัวแบบ2เวอร์ชันถ้าเอาตัวธรรมดาไปตีนะครับ นี่ครับลดทีละ5ครับ กว่ากล่องนี้จะแตกอะทั้งวันอะ โอเคเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวเป็นเจ้าตัว ตุกิแบบ hardcore ตัวนี้ก็ผมไปซื้อมานะครับ เดี๋ยวเราได้ quest นานไง เห็นไหมครับมันเคาะแค่3ทีก็แตกแล้วฮะแถมได้เงินเยอะอีก ได้99ได้ 994K นะเมื่อกี้ถ้าเรามาเคาะใช่ไหม แป๊บๆก็ได้แล้วฮะ ก็ประมาณนี้ครับใน Hardcore Mode ก็คือเราจะใช้ตัวธรรมดาไม่ได้ โอเคขั้นตอนการได้บอร์ด ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราต้องตีให้ถึง ด่านเอเลี่ยน แล้วก็เราต้องเข้าไป น่าจะด้านซ้ายนะ ไม่ซ้ายก็ขวานะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันเดี๋ยว ตอนนี้ขอ เขาเรียกว่าอะไรขอฟาร์มแถวๆนี้ก่อนนะครับเพื่อปลดล็อกด่านถัดไปเนาะ ตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์มมา 7,500 trillion เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะปลดตรงนี้ได้แล้วใช่ไหมอ๋อ billion นี่หว่าไม่ใช่ trillion นะเป็น billion น่าจะกดได้แล้วนี่ไงปลดได้แล้ว หุย มันคือมันแท้กล่องนี้ช้ามากเลยอะทุกคน สวยแล้วไง อันนี้คือเริ่มสวยแล้วไง ผมว่าน่าจะเป็นเหรียญนี้แหละอันนี้น่าจะเป็นเหรียญเอเลี่ยนนะถ้าให้ผมเดา มันดูเป็นเทคโนโลยีสุดแหละ เพราะว่าเหรียญถัดไปจากเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญ rainbow นะครับ คิดว่าเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญเอเลี่ยนเดี๋ยวเราไปดูว่า ใช้ 50,000นะครับเรามี2ล้านจากที่เราทุบกล่องเมื่อกี้มานะ โอเคปลดไปเลย 50,000เอ๊ะอันนี้คืออะไรอ๋ออัพดาวนะครับ จะตรงขึ้นดาวม่วงนะ เรา เรียกว่าม่วงได้ไหมไม่น่าม่วงน่าจะชมพูมากกว่านะครับ อุ๊ยมีคนกำลังฟาร์มอยู่ด้วย แต่เราต้องใช้11ล้านอะเราถึงจะเข้าไปได้ แต่ไม่เป็นไร เราก็จะไปตามทางของเรานะครับ เอามา11ล้านเองเรามี อ๋อนี่ใช้8ล้านนะครับ อ๋อเรามีล้านเดียวนี่ว่าผมก็นึกว่าไอเนี้ย ผมดูผิดเมื่อกี้ผมนึกว่า62โอ้ เริ่มแล้วอันนี้เริ่มยากแล้ว เริ่มยากสมชื่อแล้วนะฮะ Hardcore Mode ตอนนี้ผมกำลังนั่งคิดอยู่ว่าระหว่างผมนั่งฟาร์มอยู่อย่างเงี้ย กับผมไปทุบกล่องก่อนที่ผมจะมาตัวเนี้ย อันไหนมันคุ้มกว่ากัน โหแล้วกว่าจะถึงนะ ตอนนี้ยังไม่เห็นวี่แววเลยว่าอันไหนจะเป็นจุดที่ให้ ซื้อบอร์ดหรือว่าได้บอร์ดฟรีนะครับ เพราะว่า ผมอ่านในเว็บมาเขาก็บอกว่าอยู่ใน alien zone อะไรสักอย่างนี่แหละครับ ผมก็เลยคิดว่าจะเป็นโซนแถวๆนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่าโซนไหนนะ โอ้ฟาร์มนานอยู่นะ ทำเป็นเล่น นี่ขนาดผมมีตัว เขาเรียกว่าอะไร ตัวแบบว่า hardcore สีไอ้ mythic นะ ยังได้น้อยอ่ะ ผมว่าหลายๆคนที่มาตรงนี้กันอ่ะ น่าจะเป็นเพราะว่ามาเล่นเอา hoverboard เจ้าตัว3ไฟแล้วพอได้เสร็จปุ๊บ ก็คงไม่เล่นต่อกันแล้วใช่ไหม เพราะว่าดูจากการฟาร์มคือมันดูเหมือนฟาร์มยากมากเลยอ่ะ ผมว่าหลายๆคนคงเลือกที่จะไปฟาร์มโซนธรรมดามากกว่า กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมก็ได้ไปฟาร์มมาประมาณ 2-3 ชั่วโมงได้นะครับ ตอนนี้ เงินผมก็พอที่จะเปิดฝั่งซ้ายแล้วนะครับ ถ้าตามในเว็บก็คือเราต้องเปิดฝั่งซ้ายในโซนเอเลี่ยนนะครับ เราเปิดเข้าไปในโซนนี้ พอเราเปิดเข้ามาในโซนนี้ได้ปุ๊บใช่ไหมครับ ในเว็บเขาบอกว่าขั้นตอนถัดไปเราต้องมองด้านขวานะครับ ซึ่งด้านขวาในตอนนี้จะเป็น เจ้าท่อ เขาเรียกว่าอะไรอะทางลับ มันคือเจ้าทางลับนะครับ ใน map ปกตินี้เราจะลงไม่ได้นะครับ ตรงนี้ แต่ใน map นี้เหมือนจะลงได้ โอเค เราก็จะลงมาในชั้นข้างล่างนะครับ แล้วก็ได้ achievement ด้วย ตอนนี้เราก็เจอกับ hoverboard ที่เราต้องการที่จะเอาแล้วนะฮะ ในคลิปนี้ แล้วก็กด E เพื่อ take มันมาเลยก็คือเก็บมานะฮะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็คือเราได้ hoverboard เจ้าตัว3ไฟแล้วนะ นี่ลองขี่ ไงฮะ เร็วนะ เอาจริงคือเร็วมาก แล้วกลับไงอ่ะ เฮ้ย กลับไม่เป็น <laughs> อ๋อ นี่ไง มันต้องกระโดดขึ้นมาก่อน โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เจ้าบอร์ด3ไฟมาแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ ได้บอร์ดใหม่แล้วโว้ย คลิปนี้
ฮัลโหล ฮัลโหล test test คุณที่กำลังดูอยู่น่ะ ดูจนจบแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าดูจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะ